เล่านาทีชีวิตหายใจไม่ออก แสดงช่วงเวลาที่นำมาซึ่งรอยยิ้มกอล์ฟ พิชญะเล่านาทีชีวิตรู้สึกหายไม่ออกนิ้วชาหูชาต้องประกาศหาหมอบนเครื่องบินเอ่ยขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทำเอาแฟนๆต่างตกใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวหลังนักร้องนักแสดงกอล์ฟ พิชญะได้ลงภาพของตัวเองขณะอยู่บนเครื่องบินกำลังได้รับการปฐมพยาบาลด้วยการครอบออกซิเจนที่อยู่บนเครื่องบินโดยเจ้าตัวได้บอกเล่าเรื่องราวนาทีชีวิตของตนเองไว้ระบุหายใจไม่ออกขณะอยู่บนเครื่องบิน ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอยู่ดีๆก็หายใจไม่สุดเหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนวิ่งและเครื่องกำลังจะออกพอดีห้านิ้วชาไปสามนิ้วแบบซ่าซ่าหูชาแบบซ่าซ่าจนรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวถึงขั้นเครื่องบิน ต้องประกาศหาหมอมาช่วยดูอาการเช็คเครื่องวัดความดันและหัวใจเต้นเร็วขอบคุณคุณหมอบนเครื่องที่มาช่วยผมและขอบคุณพี่ๆทีมเมเรชิตที่ช่วยผมเต็มที่ครับลงไว้เป็นสิ่งเตือนใจต่อไปนี้ผมจะดูแลสุขภาพมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้น ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน หลายคนได้อ่านต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยกันอย่างล้นหลามพร้อมกับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียวอาทิ panic แน่เลยค่ะพี่กอล์ฟถ้าเครียดทำงานหนักพักผ่อนน้อยจะเป็นค่ะต้องหาสาเหตุที่แท้จริงแบบ check up ร่างกายรอบใหญ่แล้วนะเหมือนอาการเจอถี่ขึ้นเป็นห่วงจาริงจัง take care นะน้องเคยทานกาแฟหลายแก้วก่อนขึ้นเครื่องก็เคยเป็นครับอาการคล้ายๆ panic ซึ่งพบว่าคาเฟอีนสามารถกระตุ้น panic ได้ครับขอให้หายไวๆครับ ถ้าเป็น panic attack มาปรึกษาทางนี้ได้นะครับขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี Panic Attack ใหม่ เค ยู บี หายไวๆนะ เป็นต้น